สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับในรายการ Workout Fun for All
เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันค่ะ
ครับผมโค้ชเทพครับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย
ค่ะเชอรี่สิริวัฒนาสุดลาภาครูสอนโยคะค่ะ
ครับรายการของเรานะครับแบ่งออกเป็น 3 ช่วงหลักๆนะครับช่วงแรกเป็นช่วงของผมนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นนักกีฬา sport physique ผู้หญิงนะครับเราจะมาสร้าง proportion เพื่อใช้ในการแข่งขันนะครับและมีท่าฝึกยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันครับ
ในส่วนของลี่นะคะ วันนี้เชอรี่เตรียมชุดท่าฝึกโยคะ ที่ช่วยจัดปรับโครงสร้างกระดูกสันหลังนะคะ และช่วยเปิดข้อสะโพกนะคะ มีประโยชน์มากๆต้องไปติดตามกัน และช่วงที่ 3 นะคะ เป็นช่วงสุขภาพดีมีอร่อย
ครับผม Clean Food Good Taste นะครับ
ค่ะ วันนี้จะมีเมนูอะไรนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปติดตามชมกันค่ะ
ครับผมก่อนจะพบกับ 3 ช่วงหลักๆนะครับเรามีผลงานดีๆของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยนะครับในปี 2563 แล้วไปชมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับวันนี้นะครับวันพิเศษมากนะครับ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็น guest นะครับ เป็นนักกีฬา sport physique ผู้หญิงนะครับเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวว่าชื่ออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ปุ๋ยนะคะ
ครับพี่ปุ๋ย
พี่จะเล่นเป็นรุ่น model physique
โมเดลผู้หญิงใช่ไหมครับโมเดล
ค่ะรุ่นความสูงไม่เกิน
sport physique
160 เซน
ไม่เกิน160นะครับ
ปกติก็คือจะแข่งเป็นรุ่น master เพราะว่าอายุ 54 แล้ว
เป็น master จริงเหรอ
<laughs> ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะผมว่ายังสาวอยู่เลยแล้วก็หุ่นดีมากนะร่างกายดีมากนะครับ
ค่ะ ก็แต่ว่าปีนี้คิดว่าจะลองลงแข่งรายการ Mister Thailand ค่ะ
อ๋อเหลืออีกประมาณเดือนนึงเนาะพี่ปุ๋ย
9 ถึง 11 เมษา ใช่ค่ะ
พร้อมหรือยังครับพี่
ก็จะมีปัญหาเรื่อง ไห
หัวไหล่
ล่พี่จะด้อยกว่าส่วนอื่นจะโตช้า
งั้นดีเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมี trick ดีๆนะครับเทคนิคดีๆในการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่เพื่อบิวใช้ในการแข่งขันเนาะหรือว่าคนที่อยู่ทางบ้านนะครับอยากมีหัวไหล่ด้านกว้างๆนะครับสมบูรณ์ไหล่กลมๆนะครับห้ามพลาดนะครับแต่พร้อมไหมพี่ปุ๋ย
พร้อมค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเวลาเราจะฝึกกล้ามเนื้อมัดไหนเราพยายาม stretching หรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะครับมาครับยืดหัวแขนไปด้านหน้านะครับแล้วกดใต้ศอกนะครับยืดหัวไหล่ด้านข้างไว้ดึงเข้าหาลำตัวนะครับ ค้างไว้สักนับ5ครับ1 2 3 4 5สลับข้างครับ เฉียงมา ครับ1 2 3 4 5โอเคจุดนี้ยืดหัวไหล่ด้านหน้านะครับเรามือจับนี่ครับจับข้อมือฝั่งซ้ายนะครับดึงมาฝั่งขวา นับค้างไว้ครับ1 2 3 4 5สลับครับ ดึง1 2 3 4 5โอเคครับทีนี้กล้ามเนื้อร่วมฝึกก็คือกล้ามเนื้อหลังแขนนะครับเรายืดหลังแขนด้วยครับ ครับอึ๊บ กดลงไปครับ ให้หุยกดลงไปข้างหลังนะครับนับ5ครับ1 2 3 4 5สลับข้างครับ1 2 3 4 5โอเคทีนี้เราจะวอร์มเบ้าหัวไหล่นะครับหงายมือครับพี่ปุ๋ย
3 4 5 2 3 4 5
แล้วควงไปข้างหน้า5ครั้งครับ1ช้าๆนะช้าๆนะครับ2 3เพื่อนๆทางบ้านทำไปด้วยกันนะครับ
5
ท่าแรกที่เราจะฝึกนะครับเป็น dumbbell shoulder press นะครับวันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับเป็นดัมเบล นะครับเพื่อนๆลองหาขวดน้ำก็ได้ครับถ้าไม่มีดัมเบลอยู่ที่บ้านนะครับเรามาฝึกไปพร้อมกันครับเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับก็คือไม่หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็เน้นที่เราคุมจังหวะได้นะครับวันนี้ที่เลือกใช้ก็คือเป็น4กิโลเนื่องจากพี่ปุ๋ยเนี่ยเคยฝึกมาบ้างแล้วนะครับเราเลือกน้ำหนักที่หนักขึ้นมานิดนึงได้นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อนี่ contraction ได้ดีนะครับถ้าวางเตรียมครับถ้าเตรียมเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ปุ๋ยเอาขาไปข้างหน้านิดนึงครับ เท้าเหยียบให้เต็มพื้นนะครับ หลังพิงพนักไปเลยครับ นะครับหน้ามองตรงนะครับหน้ามองตรงแล้วก็ไม่ต้องเกร็งคอมาก ทีนี้ take ดัมเบลขึ้นมาใช้หัวเข่าด้านขวาอึ๊บ take ขึ้นมาครับอึ๊บ นี่ครับถ้าเตรียมอยู่ลักษณะนี้ครับ ดันขึ้นหายใจออกนะครับผ่อนแรงลงหายใจเข้านะครับลักษณะการดันนะครับจะดัน curve เข้ามานิดนึงครับ curve เข้ามาหากันลดลงหายใจเข้า อึ๊บดันครับพี่ปุ๋ย2ฝึก10 ถึง 12 ครั้งนะครับ3 ถึง 4 เซตนะ4 ครั้งหายใจเข้าหายใจออก5อึ๊บ6ดีมากครับ ช้านิดนึง7ดีขอ12 ครั้งนะ8ดีมากครับ9 10อีก2ครั้งครับ อีกครั้งหนึ่งครับ โอเค ค่อยๆลดลงครับพี่
ใช้ดัมเบลมันจะมีความยากนิดนึงตรงที่ balance
ใช่ไหม
ซ้ายขวา
นี่ครับเห็นได้ชัดเลยครับก็คือที่พี่ปุ๋ยพูดเมื่อกี้ถูกเลยก็คือถ้าดัมเบลเนี่ยมันจะมีลักษณะของการ balance นะครับเพราะฉะนั้น เราฝึกท่านี้แล้วนะครับข้อควรระวังก็คือ1อาการบาดเจ็บเนาะพี่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นซีเรียสก็คือการเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับ
ใช่ เพราะบางทีซ้ายเนี่ยเราไม่ถนัด
ฝั่งที่เราไม่ถนัดใช่ไหมครับ
ใช่มันจะหมดแรงก่อน
ใช่หมดแรงก่อนเมื่อกี้รู้สึกยังไงพี่ปุ๋ย
<laughs> ของพี่ยังเหมือนมันเบาเพราะเราเคย
มันยังเบาใช่ไหมครับ
ใช่เราเคยฝึกมาแล้ว
เดี๋ยวผมลองใส่เทคนิคเข้าไปนิดนึง
อืม
นะครับในเซตต่อไปนี้จะเรื่องของเทคนิคนะครับแต่เป็นท่า shoulder press เหมือนกัน ท่าเตรียมนะครับ ทีนี้พี่ปุ๋ยดันช้าลงนะครับเกร็งที่หัวไหล่ไว้ค่อยๆดันครับ ช้าๆค่อยๆดันขึ้น ลงมาช้าครับ ก็คือเราจะใส่ time under tension นะครับหรือว่าทำให้มันช้าลงนะ2ดีหายใจเข้า โอเค
ตอนนี้รู้สึกหนักกว่าเดิม
เป็นไงครับก็คืออย่างที่จะบอกครับสิ่งที่ต่างกันก็คือความช้าและเร็วนะครับเราไม่ควรจะดันเร็วจนเกินไปนะครับที่สำคัญก็คือจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณที่เราจะฝึกนั่นก่อนนะพี่ปุ๋ยเป็นไง
ดี
มากกว่าไหม
มากกว่า
รู้สึกมากกว่า งั้นเราไปต่อในท่าต่อไปเลยครับพี่ปุ๋ยลุกขึ้นครับใช้ดัมเบลเหมือนกันครับท่า front raise นะเวลาเทคนิคนะครับการยืนเท่าช่วงหัวไหล่นะครับพี่ปุ๋ย ครับผม เชิดอกขึ้นนิดนึงนะครับ เหยียดแขนไปข้างหน้าเล็กน้อยครับ แล้วลากขึ้นนะครับ สังเกตไหมครับสิ่งที่ทำงานก็คือตรงนี้ครับ anterior deltoid หรือว่าหัวไหล่ด้านหน้านะครับลงช้าๆครับหายใจเข้า ปึ๊บแล้วขึ้นเลยครับ เราจะไม่ลงมาจนขนานกับพื้นนะครับมันจะเป็นการหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อมัดที่เราจะฝึกนะครับค่อยๆลงหายใจเข้า ปึ๊บ2โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยโอเคล็อกไว้3ดีครับ4ดีมาก ปึ๊บ5 6ดี7ดีมากครับเหยียดแขนไปข้างหน้านิดนึง
แขนต้องตึงเลยใช่ไหมคะ
ดีใช่ครับ ผ่อนแขนเล็กน้อยนะพี่ไม่ต้องตึงมาก
ก็คือศอกไม่ต้องตึง
ใช่ครับศอกไม่ต้องตึง ดี ดี2ครั้ง ครั้งหนึ่ง โอเคเป็นไงบ้างครับ
หนักเลยแหละ
<laughs> ถึงกับสั่นเลยนะครับลองทำดูนะครับ ไม่รอช้าครับเดี๋ยวท่าต่อไปเมื่อกี้เป็นไหล่ด้านหน้านะครับเราจะฝึกไหล่ด้านข้างไหวไหมครับพี่ปุ๋ย
<laughs> จ้ะ
ไหว ท่าต่อไปเป็นชื่อท่าว่า side lateral raise นะครับหรือว่าการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างลักษณะท่ายืนเหมือนกับท่าเมื่อกี้นะครับ แล้วค่อยๆลากออกข้างๆครับ หนึ่งเทคนิคนะครับก็คืองอศอกลงเล็กน้อยค่อยๆลงครับหายใจเข้า
ตอนลงเรากลับมาตรงใช่ไหมคะ
อึ๊บ ครับเหลือไว้นิดนึงครับไม่ต้องตรงมากเกินไป
อ่า
เหลือพื้นที่ระหว่างช่องนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเหลือสักประมาณสัก30องศา นะครับแล้วลากขึ้น
ตอนขึ้นเราต้องบิดไหม
นิดนึงครับบิดศอกเรียบร้อยหนึ่งช้าๆนะครับลงหายใจเข้า ขึ้นครับ 2ไป ยึบ3พี่ปุ๋ยรบกวนเหยียดแขนออกนิดหนึ่งครับ ไป 4เห็นการทำงานไหมครับใช่ครับเหยียดแขนออกข้างๆนิดนึงนะ
เหยียดแขนออกด้านข้าง
เห็นไหมครับการทำงานของหัวไหล่ด้านข้าง ดีช้าๆดีครับ ดีเวลาคน save นะครับเอามือประคองหัวตรงข้อศอกนิดนึงนะครับ ดีขออีก2ครั้งครับ ดีครั้งเดียว โอเค
อืม
เป็นไงบ้างครับพี่ปุ๋ย มาครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับและท่าสุดท้ายสำหรับหัวไหล่ในวันนี้นะครับก็คือหัวไหล่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่ปุ๋ยนั่งนะครับ เอาขาไปข้างหน้านิดนึงครับ ท่านี้ชื่อว่า reverse นะครับหรือว่าเป็นดัมเบลนะครับ
ต้องขยับตัวไปอีกหน่อยไหม
ใช้ดัมเบล นั่งไปปลายหน่อยครับนิดนึงครับ โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงครับ ลักษณะนี้ครับแล้วคว่ำดัมเบลนิดนึงครับ แล้วรู้สึกกางออกข้างๆนะครับเกร็งหัวไหล่ด้านหลังไว้วาดออกมาข้าง กางขึ้นหายใจออก หนึ่งหายใจเข้า จำไว้นะครับไม่ควรฝึกเร็วจนเกินไปนะครับสองหายใจเข้า
วางสุดไหมคะหรือว่า
ไม่สุดครับเหลือไว้นิดนึงนะครับ
เหลืองไว้แค่นี้นะ
ใช่ สามดีครับไป สี่โดนครับไป ห้าสำคัญอย่าหนีบแถบนะครับอย่าหนีบหลังนะครับหกโฟกัสแค่หัวไหล่ด้านหลังนะครับ ดีหายใจเข้าขึ้น9 10 11 2พอครับพี่ปุ๋ยเป็นไงบ้าง
ครั้งที่12เกือบไม่ขึ้น
โดนไหมครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้พี่ปุ๋ย
ดีค่ะ
ฝึกหัวไหล่ ดีเดี๋ยววันนี้ก็คือฝึกเป็นเพื่อ guideline ให้เพื่อนๆหรือว่าผู้ชมทางบ้านนะครับลองเก็บไปฝึกดูนะครับ สำหรับนักกีฬาก็คือเขาจะ feeling ได้กล้ามเนื้อได้ดีนะครับสำหรับทางบ้านก็คือพยายามฝึกบ่อยๆนะครับเริ่มจากน้ำหนักที่ไม่เยอะเกินไปนะพี่ปุ๋ยนะ
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าจะบาดเจ็บได้
เพราะว่าของพี่คือเคยเล่นมาแล้ว
เคยเล่นมาบ้างแล้วนะครับ
ก็เลยใช้น้ำหนัก
แล้วก็ถ้าฝึกจริงๆพี่ปุ๋ยก็จะฝึกประมาณสัก 3-4 เซตนะครับจำนวนครั้งประมาณนี้นะครับ12 ถึง 10 12 ครั้ง
15
12-15 ครั้งบางครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าและช่วงหน้านะครับพบกับครูเชอรี่นะครับแล้วเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเชอรี่ในช่วงที่ 2 อีกแล้วนะคะ วันนี้เชอรี่นะคะได้รับเกียรติจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ inbox มาสอบถามอยากจะเข้ามาฝึกนะคะกับทางเรานะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ ก็ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็บางวันอ่ะก็ต้องยืนเดินมาก ก็จะรู้สึกว่ามีการปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยอยากจะปรึกษาครูเชอรี่ให้ช่วยแนะนำท่าที่ช่วยคลายอาการพวกนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะดีเลยค่ะวันนี้เชอรี่จะมาแนะนำชุดท่าฝึกโยคะนะคะปรับโครงสร้างกระดูกสันหลังช่วยลดอาการปวดเมื่อยหลังนะคะช่วยเปิดข้อสะโพกและที่สำคัญยังช่วยทำให้ข้อเข่าข้อเท้าแข็งแรงลดไขมันบริเวณหน้าขา สะโพกแล้วก็หน้าท้องอีกด้วยค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เริ่มจากในท่านั่งวัชราสนะนะคะ จากนั้นให้เราค่อยๆนะคะวางมือนะคะถอยเข่า ไปอยู่ในท่า all four ให้น้ำหนักนะคะกระจายที่ฝ่ามือทั้ง10ข้อมือตรงกับไหล่ เข่าเปิดกว้างเท่าสะโพกค่ะ จากนั้นค่อยๆหายใจเข้าให้ยาว หายใจออกจิกนิ้วเท้าดันสะโพกไปทางด้านหลังยืดหลังยาวๆเป็นท่า downward facing dog ดีค่ะกดอกลงไปต่ำๆหายใจเข้าค่อยๆก้าวเท้าขวาขึ้นมาตรงกลางระหว่างมือวางเข่าด้านซ้ายปิดหลังเท้าเปิดอกเปิดไหล่หน้าเชิดตามองต่ำ ในท่า อัฏฐอัญชลียาสนะ ท่านี้จะช่วยจัดปรับโครงสร้างกระดูกสันหลังนะคะได้ดี ค้างไว้5ลมหายใจ 2 1จากนั้นนะคะให้เราค่อยๆนะคะหายใจเข้าพนมมือกลางอก หายใจออกค่อยๆเหยียดแขนทั้งสองนะคะขึ้นแนบใบหู หน้าเชิดตามองต่ำเปิดอกนะคะ ท่านี้นอกจากจัดปรับกระดูกสันหลังแล้วยังช่วยนะคะให้เลือดมาเลี้ยงที่บริเวณหน้าท้องกระชับในส่วนของไขมันหน้าท้องช่วยเปิดข้อสะโพก ทำให้แขนของเราแข็งแรง และ 1 ค่อยๆหายใจเข้านะคะดึงมือกลับมาพนมมือกลางอก หายใจออกค่อยๆผ่อนคลาย อีกครั้งหนึ่งนะคะให้เราหายใจเข้าจิกส้นเท้า ยกขาด้านซ้ายขึ้นวาดแขนทั้งสองขึ้นมาเป็นท่าไฮลังเพิ่มความแข็งแรงของข้อเท้าข้อเข่านะคะ แล้วก็ทำให้หน้าขาแข็งแรง 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆพนมมือกลางอกดีค่ะเราจะยืดไปทางด้านหลังแล้วนะคะเราต้องเพิ่มการทวิตบิดตัวในท่าจัดปรับโครงกระดูกด้านข้างด้วยนะคะหายใจเข้าหายใจออกทวิตบิดไปทางด้านขวาให้ศอกเราขัดเข่าด้านขวาจากนั้นพนมมือกลางอกดันมือนะคะมาไว้ตรงกลางระหว่างอกกระตุกขาหลังให้ตึง ก้าวเท้าด้านขวาให้แน่นเลยนะคะ ให้รู้สึกมั่นคง 2 1 จากนั้นนะคะค่อยๆวางมือค่อมเท้าขวาถอยเท้าขวาคู่เท้าซ้ายในท่า downward facing dog ยืดหลังหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกให้ยาว ก้าวเท้าซ้ายมาตรงกลางระหว่างมือ วางเข่าขวาปิดหลังเท้า วางมือคว่ำเป็นรูปถ้วยหมุนไหล่เปิดอกเปิดไหล่หน้าเชิดตามองตรง ค้างในท่า5ลมหายใจ 2 1 จากนั้นหายใจเข้าค่อยๆประนมมือกลางอกนะคะยังอยู่ในโพสิชันที่มั่นคงนะคะหายใจออกว่าแขนทั้งสองขึ้นนะคะชี้ขึ้นไปบนเพดานหลังแขนแนบใบหูเปิดอกเปิดไหล่ ท่านี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยให้สะโพกเราเนี่ยคะข้อสะโพกเปิดมากยิ่งขึ้นหายใจออกค่อยๆกดสะโพกลงลึกค่ะ ดีค่ะ 3 2 1 ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะจิกส้นเท้าหลังหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกขาขึ้นมาวางแขนทั้งสองขึ้นมาในท่าไฮหลังเพิ่มความแข็งแรงของข้อเท้า หน้าขาเข่า 3 2 1 พนมมือกลางอกหายใจเข้า หายใจออกทวิตบิดไปทางด้านซ้ายเราสามารถใช้มือช่วยได้นะคะจากนั้นค่อยๆดัน มือมาไว้ที่กลางอก 3 2 1 ดีค่ะวางมือค่อมเท้าซ้ายเลยค่ะถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวา วางเข่าปิดหลังเท้า พักในท่าวีรบุรุษก้มกราบค่ะ สักครู่ จากนั้นค่อยๆยกลำตัวกลับมาในท่า all flow นะคะ จิกนิ้วเท้าดันสะโพกในท่า downward dog ก้าวเท้าขวามานอกมือขวาวางข้างนิ้วก้อยมือขวานะคะจากนั้นค่อยๆวางเข่าซ้ายปิดหลังเท้าซ้ายนะคะ ค่อยๆให้เรานะคะ วางศอกทั้งสองข้างลง สามารถเปิดขอบเท้าได้เล็กน้อยค่ะเพื่อยืดข้อสะโพกดีค่ะสวยงาม ค้างไว้5 4 3 2 1จากนั้นนะคะใช้ขยับฝ่ามือทั้งสองเข้ามานะคะ พยายามงุ้มฝ่ามือนะคะกระจายน้ำหนักที่ฝ่ามือหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆนะคะ บิดปลายเท้าไปที่9 นาฬิกาดีค่ะใช้มือขวาดัน ยืดขาขวา ตามองผ่านไหล่สวยงามค่ะ5 4 3 2 1จากนั้นค่อยๆนะคะหันกลับมาช้าๆวางมือจิกนิ้วเท้าด้านซ้ายดึงขวาคู่ซ้ายในท่า downward facing dog ยืดหลังยาวๆหายใจเข้าลึก และหายใจออกยาว ก้าวเท้าซ้ายมาวางข้างนิ้วก้อยมือซ้ายนะคะวางเข่าขวาปิดหลังเท้าขวา จากนั้นค่อยๆลดศอกลงช้าๆค่ะ ถ้าเราตึงมากเราสามารถขยับหรือเปิดขอบเท้าด้านในได้นะคะในส่วนของเท้าซ้าย พยายามยืดหลังยาวๆ3 2 1จากนั้นนะคะให้เราขยับมือกลับมานะแล้วยืดแขนทั้งสองให้ตรง ค่อยๆเปิดปลายเท้าซ้ายไปที่9 นาฬิกามือซ้ายผลักเข่าด้านซ้ายยืดเปิดอกเปิดไหล่ตามองผ่านไหล่ค่ะ อันนี้เราจะโฟกัสที่ข้อสะโพกที่เปิดออกนะคะ2 1จากนั้นค่อยๆดึงมือกลับมาช้าๆนะคะจิกนิ้วเท้าขวาดึงเท้าซ้ายกลับไปในท่า downward facing dog ค่อยๆวางเข่า ปิดหลังเท้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะรู้สึกคลายข้อสะโพกออกไปได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาร่วมรายการกับเราค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสยังไงอ่ะคุณพึ่งต้องมาเป็นแขกรับเชิญของเราอีกนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะและช่วงต่อไปนะคะพบกับช่วง Clean Food Good Taste สุขภาพดีมีอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับผม
พบกับเราอีกแล้วนะคะ ในช่วงสุขภาพดีมีอร่อย
ครับ Clean Food Good Taste
พี่เทพคะ มีคนสอบถามมากันมากเลย แล้วก็ตัวลี่เองด้วย อยากทานอะไรที่มันแบบทำให้เพิ่มกล้าม สุขภาพดีแล้วทานง่ายๆอะค่ะ
ก็คืออาหารที่มีโปรตีนสูงเนาะแล้วก็ไขมันค่อนข้างต่ำส่วนตัวเลยนะครับส่วนตัวผมเป็นนักกีฬาเองเนี่ยก็ทานยากเหมือนกันขนาดเราทานแบบกินแบบเป็นปริมาณที่เยอะนี่กินได้ยากมากมันคาว
ใช่ ค่ะ อ๋อ อืมใช่ใช่
นะครับแล้วเคี้ยวไม่ไหวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆก็คือเอาอกไก่เนี่ยไปปั่น นะ
อกไก่ปั่นแล้วมันไม่คาวเหรอ
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่พอมาเจอยี่ห้อนี้ครับว่าอกไก่คลีนครับยี่ห้อคลีนนะครับเนี่ยที่วางอยู่หน้าเลยเนี่ย
อาค่ะ อืม อา ไหน
เห็นขวดเล็กๆอย่างนี้นะครับ16 กรัมโปรตีนนะครับคุณครู
ว้าว โอ้โฮโปรตีนสูงมากเลยอะ
และที่สำคัญเวลาเราดื่มเนี่ยไม่คาวด้วย
ค่ะ
เอาไปเก็บในตู้เย็นแล้วกินนี่อร่อยมากบอกเลยฟิน
โอ้ นอกจากนั้นนะยังผ่านอย.ด้วยนะคะ
ผ่านอย.ด้วยครับใช่ครับเพราะว่า
ค่ะ รับประกันคุณภาพ
ใช่คุณภาพสำคัญแล้วก็ที่สำคัญครับไขมัน
ค่ะ ใช่ไขมันดีเลย
ดีคุณครูเชอรี่ดื่มอะไรอยู่ไหมครับไขมันดีอ่ะ
ใช่ นี่ดื่มสิคะ
ดื่มอะไรเอ่ย
น้ำมันมะพร้าวเนี่ย
น้ำมันมะพร้าวเหรอ
นี่เรื่องจริงแบบจากประสบการณ์จริงเลยค่ะทานจริงเลยค่ะ
ครับผมเอฟเฟกต์เป็นไงมั่ง
ลี่จะทาน2ช้อนตอนเช้าทุกวันนะคะช่วยในเรื่องของลดอาการพวก กลิ่นปากและยังช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะบางคนอาจจะไม่สะดวกทานสดอันนี้สามารถนำไปปรุงอาหารได้ด้วยนะคะค่ะเพราะไขมันต่ำมาก
กินปลา ครับผม ดีเลยครับผม ใช่เอาไป create เมนูได้ดีรังสรรค์ได้ดีใช่ไหมครับผม
ๆค่ะใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะครับพอเรากินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยน้ำดื่มครับ
ค่ะ
น้ำดื่มเนี่ยเราขาดไม่ได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่น้ำดื่มยังไงให้มีคุณภาพล่ะ
อ่า
น้ำดื่มอัลคาไลน์นะครับ
ใช่เพราะตอนนี้เขากำลั่งฮิตน้ำดื่มที่เป็นด่าง
ใช น้ำดื่มเป็นด่างใช่ครับน้ำดื่มเป็นด่างดียังไงนะครับหนึ่งนะครับความเป็นด่างเนี่ยเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยร่างกายเราจะมีกรดเยอะคุณครูจะรักษาสมดุลนะครับผมที่สำคัญคือป้องกันการเกิดโรคได้ด้วยร่างกายคนเราประกอบด้วยของเหลวเป็นส่วนใหญ่นะครับคุณครูใช่ครับเพราะฉะนั้นการที่จะดื่มน้ำหรือว่าการจะกินอะไรที่เข้าไปเนี่ยพยายามใส่ใจนิดนึงผมว่าก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรง
อ่า ค่ะ ใช่ อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
สมมุติถ้าลี่ต้องการจะนำน้ำมันมะพร้าวไปทำอาหารพี่เทพแนะนำเพื่อนๆได้ไหมคะ
โอ้โหดีเลยครับ
ว่าประกอบอาหารอะไรดีเมนูวันนี้
ใช่ก็คือเราจะมีเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยครับไปทำเป็นเมนูกระดูกหมูนะครับตุ๋นยาจีน
ว้าวน่าทาน
โดยใช้เนี่ยครับน้ำมันมะพร้าวของเราเนี่ย
น้ำมันมะพร้าวไขมันต่ำ
ไขมันต่ำด้วยอีกเมนูนึง
ค่ะ
เพื่อนๆไปกินชอบกินกระพงไหมปลากระพง
ชอบค่ะ
เราจะมาทำปลากระพงนึ่งซอสครับผม
อ๋อค่ะ
เอ้ยซอสครีมมะนาวดีกว่า
ว้าว
ผมว่าน่าจะอร่อยด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
ค่ะน่าทานมากเลยแค่ฟังแล้วก็รู้สึกแบบ
น้ำลายไหล
มีประโยชน์อร่อยด้วย
ใช่
ค่ะ
และในช่วงต่อไปนะครับมีสกู๊ปดีๆมาฝากนะครับผมของสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันครับ
ไปพบกับช่วงต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมไมตรีคงเรืองเลขาธิการและประชาสัมพันธ์ของสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเราได้ งบประมาณนะครับจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสนับสนุนในการจัดซื้อเป้าอิเล็กทรอนิกส์ของสนามยิงปืนที่กกท.หัวหมาก ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ทั้งนี้เพื่อ ประเทศไทยสร้างความสุขให้กับประชาชนครับขอบคุณครับ